ก็ มี ข้อพึงระวังครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ที่เลี้ยงห่านครับที่เลี้ยงห่าน โดยเฉพาะห่านที่มีมูลค่าสูงๆอย่างเช่นห่านหัวสิงโตครับ เพราะว่าที่คอกนี้ทำอย่างดีเลยครับคอกห่าน เราทำคอกห่านอย่างดีเลย เราทำคอกห่านอย่างดีเลย ทำแนว ข้างๆนี้จะใช้กระเบื้องเก่าครับขุดหลุมฝังประมาณยี่สิบเซนครับ ตัวบนก็ใช้ ลวด ถัก สูงประมาณเมตรห้าสิบครับสูงประมาณเมตรห้าสิบบางช่วงก็สองเมตรทำอย่างดีเลยครับทำอย่างดีเลย แต่ก็ไม่ สามารถป้องกัน หมาได้ครับโดยเฉพาะหมาพรานหมาพรานเนี่ยเขาจะมีสัญชาตญาณในการล่าสูงครับ การทำคอกนี้ ถ้าทำไม่นั่นจริงๆเอาเขาไม่อยู่ครับ นี่ขนาดว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะครับนี่ เพราะมีมีจุด จากการตรวจสอบอย่างละเอียดมีจุดหนึ่งครับที่เขาเข้าได้ มุมนี้ครับ <laughs> เราพลาดเองครับเป็นมุม ของตัวรอยต่อลาดดินซึ่งตัวนี้จะต่ำกว่าเขา สูงประมาณสักเมตรยี่สิบ ครับหมาโดดเข้ามาได้ครับอันนี้เพิ่งเอาสังกะสีมาปิด หมาโดดเข้ามาได้ มีรอย ลายนิ้วเท้าเลยครับตรงนี้ เข้ามาไม่ได้ตามจับที่ไหน ครับโดดไล่ดีนะครับมาไล่ออกไปทัน วันนี้วันหยุดอยู่ นั้นก็ฝากเพื่อนๆนะครับว่าการทำคอกห่านนั้น เป็นเรื่องสำคัญครับ ต้องหมั่น ตรวจตราครับเราทำมั่นคงขนาดต้องหมั่นตรวจตราครับเพราะหมาพรานเนี่ยเขาจะขุดหลุมเขาจะใช้เท้าครับขุดตะกุยดินเข้ามาได้ครับต้องระวัง ครับวันนี้โดนไปน่าจะห้าตัวครับ เป็นโทเล้าตัวหนึ่งครับนอนแองแมงอยู่นี่ ครับ แล้วหัวสิงโตกำลังไข่แล้วครับนี่ ครับ ครับแม่พันธุ์ โดนไปหนึ่งตัวครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะหนักมากครับตัวนี้ไปไม่ได้เลือดโชกเลย น่าจะไม่รอด ครับแล้วก็ ฝั่งโน้นครับเห็นไหมครับตัวนึงเลือดไหลทางตัวนี้ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกัน แล้วก็นี่ตัวหนึ่งหนึ่งโดนไปสี่ห้าตัวครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่า โดนไปกี่ตัวครับก็ต้องไปตรวจเช็คร่างกายตัวที่เหลือก่อนว่า โดนกัดบ้างไหมครับ <laughs> โดนกัดบ้างไหม โอ้โหน่าสงสารครับ น่าสงสารเขามากๆเห็นเราแทบน้ำตาไหล ครับเห็นไส้ทะลักเลย ก็ยังดีครับ ถือว่าโชคดีว่ายังเหลือครับ ยังเหลือไม่โดนกัดทั้งหมดครับ เอิญยังโชคดี ยังโชคดี นี่นะครับคือ ปัญหา อุปสรรคของเกษตรกรอย่างเราครับ บางทีมีอะไรก็ต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน จะได้แก้ไข จะได้วางแนวทางแก้ไขไปร่วมกันครับ ใครเจอปัญหาอะไร ก็ถือว่า มาเล่าสู่กันฟังครับ จะได้เป็นแนวทางในการป้องกันในการพัฒนาครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่คู่ กับการทำงานครับ การทำงาน ก็ร่วมกันแก้ไขไป สร้าง พลังใจครับ สร้างพลังใจให้กัน เป็นกำลังใจให้กัน ครับ เห็นแล้วก็ สงสารครับ สงสารเขา สงสารเขามากๆเลย เพื่อนๆเขาก็สงสารกันครับ มาออกัน ก็สงสารกัน เดี๋ยวนี้ลองจะไปรักษาดูครับตัวนี้ ฉีด น่าฉีดออกซี่ครับ เดี๋ยวฉีดออกซี่ให้สักซีซีสองซีซี นี่นะครับ ทำขนาดทำดีขนาดนี้ยังไม่รอดครับ ยังไม่รอด ก็ยังพลาดจนได้ครับ ก็ยังพลาดจนได้ แค่จุดนี้จุดเดียวครับ ก็ยอมรับว่า เราประมาท หมาไป ครับ ประมาทหมาเกินไป ก็ยังดีครับ ยังเหลือ โดนกัดไม่หมดครับ ประตูก็เหมือนกันนะครับ อ่า อย่าเผลอทีเดียวครับ ประตูเข้า ที่สำคัญก็ได้ยินเสียงก็รีบมาดูครับ รีบมาดู รีบมาดู นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆครับ ฝากเพื่อนๆ ไปเอาไปเป็นแนวทางในการป้องกันครับ อย่าให้เกิดขึ้น อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นครับ อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ฝากเพื่อนๆ ป้องกันห่านตัวเองให้ดีครับ ถ้า พลาดมาแล้ว สงสารครับ สงสาร สงสารเขา